สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูรัชนูอ้นทอง หรือคุณครูเกี้ยวนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับข้อมูลเบื้องต้นของประเทศเวียดนาม และประเทศบรูไนค่ะ มาพบกับสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกันค่ะ เมืองหลวงคือฮานอยนะคะ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ค่ะ เดิมเป็นที่ตั้งของอาณาจักรนามเวียด ได้ถูกจีนยึดครองเป็นระยะเวลานานนับพันปี ต่อมาในปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบห้า เปลี่ยนชื่อเป็นเวียดนาม โดยบริเวณตอนกลางของเวียดนามเป็นที่ตั้งของอาณาจักรจามปา อาณาจักรนี้ได้ทำสงครามกับขอมและเวียดนาม สุดท้ายอาณาจักรได้ล่มสลายลงค่ะ เวียดนามตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด จนถึงพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด จึงได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์ ฝ่ายฝรั่งเศสแพ้สงครามต่อขบวนการเวียดมินของเวียดนามที่เดียนเบียนฟูค่ะ ภายหลังเวียดนามได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส เวียดนามเหนือพยายามรวมเวียดนามใต้ให้เป็นประเทศเดียวกัน จึงเกิดเป็นสงครามเวียดนามเกิดขึ้น แต่ก็สามารถรวมประเทศได้สำเร็จในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า และมีการสถาปนาสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามขึ้น เป็นการรวมประเทศเวียดนามอย่างเป็นทางการค่ะ การเมืองการปกครองนะคะ ปกครองในระบบสังคมนิยม มีประธานาธิบดีเป็นประมุขค่ะ และนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะ ต่อไปมาดูด้านเศรษฐกิจนะคะ พื้นฐานทางเศรษฐกิจขึ้นอยู่กับการเกษตร พืชหลักที่ปลูกก็คือข้าว ปัจจุบันเวียดนามเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลก เป็นคู่แข่งการค้าข้าวรายใหญ่สำคัญของประเทศไทยนะคะ มีทรัพยากรธรรมชาติมาก เช่น น้ำมัน แร่ อัญมณี เป็นต้นค่ะ ในปัจจุบันมีต่างชาติสนใจเข้าไปลงทุนเป็นจำนวนมาก เช่น อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การท่องเที่ยว การสำรวจ และการขุดเจาะน้ำมัน ทำให้เศรษฐกิจของเวียดนามพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ สังคมและวัฒนธรรมค่ะ มีประชากรหลากหลายเชื้อชาติ ส่วนใหญ่เป็นชาวเวียดนาม ที่เหลือเป็นชาวจีน ไทย เขมร ม้ง ประชากรเวียดนามได้รับการส่งเสริมเรื่องการศึกษา ทำให้ประชากรมีคุณภาพสามารถพูดภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสได้ดีค่ะ ศาสนาประจำชาติคือศาสนาพุทธ นิกายมหายานแบบจีนนะคะ ภาษาที่ใช้ก็คือภาษาเวียดนาม ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ และภาษาท้องถิ่นนะคะ ต่อไปมาดูเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะ มีลักษณะทางวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับประเทศจีนค่ะ เห็นได้จากสถาปัตยกรรมต่างๆ เช่น พระราชวัง วัด สุสาน เป็นต้นนะคะ อาคารบ้านเรือนส่วนใหญ่ในสมัยหลังได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมฝรั่งเศส ชุดประจำชาติของเวียดนาม ที่เรียกว่าชุดอ่าวหยาย เป็นชุดคลุมยาว ผ่าด้านข้างนะคะ คอตั้ง กางเกงขายาว หรือกระโปรง เป็นชุดที่ชาวเวียดนามใส่ไปเรียน หรือทำงานนะคะ อาหารของชาวเวียดนามเน้นผักเป็นหลัก เช่น แหนมเนือง ปอเปี๊ยะ เฝอ เป็นต้น มีการแสดงหุ่นน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของเวียดนาม ซึ่งมีชื่อเสียงไปทั่วโลกค่ะ ตัวอย่างชุดนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องประเทศบรูไนกันนะคะ ประเทศบรูไนก็คือประเทศเนการาบรูไนดารุสซาลาม หรือประเทศบรูไนนั่นเอง เมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวันค่ะ ความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ ในอดีตเคยเป็นรัฐสุลต่านที่มีอาณาเขตตั้งอยู่บนเกาะบอร์เนียวค่ะ เกือบทั้งหมดส่วนใหญ่ของเกาะซูลู ปัจจุบันเป็นดินแดนของประเทศฟิลิปปินส์ การเข้ามาของสเปน ฮอลันดา และอังกฤษ ทำให้บรูไนเสียดินแดนไปจนเหลือพื้นที่เท่าในปัจจุบัน ต่างประเทศที่เข้ามานะคะ จะมาล่าอาณานิคมนะคะ ต่อไปในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด บรูไนตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษ และในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองถูกญี่ปุ่นยึดครอง บรูไนได้รับเอกราชสมบูรณ์เมื่อ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ต่อไปมาดูการเมืองการปกครองกันนะคะ ปกครองในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะ และไม่มีสภาที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเลยนะคะ มีสมเด็จพระราชาธิบดีฮันจีฮัสซานัน โบนเกีย มูอิสซัดดิน วัดเดาละ เป็นประมุข และหัวหน้าฝ่ายบริหารยึดถือแนวทางการปกครองตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ ประมุขของประเทศเหรอคะ เป็นสุลต่าน เป็นผู้นำทางด้านการบริหาร ทรงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และมีเจ้านายในราชวงศ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยค่ะ นอกจากนี้รัฐธรรมนูญบรูไนยังกำหนดว่านายกรัฐมนตรีต้องเป็นชาวบรูไนที่มีเชื้อสายมาเลโดยกำเนิด และต้องนับถือศาสนาอิสลาม นิกายซุนนี มาดูด้านเศรษฐกิจกันค่ะ บรูไนมีฐานะทางเศรษฐกิจดีและเป็นประเทศที่ร่ำรวย เพราะมีทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ รัฐบาลส่งเสริมอุตสาหกรรมป่าไม้ ประมง และแร่ส่งเสริมอุตสาหกรรมขนาดเล็กที่เกี่ยวข้องกับภาคเกษตรกรรม ป่าไม้ และประมง เพื่อพัฒนาให้เป็นสินค้าส่งออกหารายได้เข้าประเทศนะคะ แทนที่ทรัพยากรน้ำมันที่อาจจะหมดไป พืชเกษตรที่สำคัญก็คือข้าวและกล้วยค่ะ ต่อไปมาดูสังคมและวัฒนธรรมค่ะ มีประชากรน้อยที่สุดในภูมิภาคนี้ แต่ประชากรมีคุณภาพชีวิตและการศึกษาที่ดีที่สุดค่ะ เพราะรัฐบาลมีสวัสดิการให้ประชาชน ทั้งทางด้านการรักษาพยาบาลและการศึกษา โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายและไม่ต้องจ่ายค่าภาษีเลยนะคะ ศาสนาประจำชาติก็คือศาสนาอิสลามค่ะ ภาษาที่ใช้ก็คือภาษามาเลและภาษาอังกฤษนะคะ เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม รัฐบาลบรูไนได้ส่งเสริมด้านวัฒนธรรมโดยสร้างสรรค์งานศิลปะที่เกี่ยวเนื่องกับศาสนาอิสลาม และความหรูหราของสถาบันกษัตริย์ โดยได้สร้างพระราชวังทองคำ มัสยิดทองคำ พิพิธภัณฑสถานที่เก็บรักษาและจัดแสดงงานศิลปะและเครื่องทอง ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นและมีชื่อเสียงของบรูไนนะคะ คราวนี้เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคุณครูเกี้ยวในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ